สวัสดีด้วยนะครับผมก็ผมนะครับคุณเดิมครับแล้วก็อยู่กันในเกมไฮ ไฮ ไฮ online ครับผม แล้วก็จะแล้วก็จะมา hide and seek กันนะครับผมโอเคไป play กันเลย โอเคโหลดฮะ โอเคตอนนี้ผมเข้ามาในเกมแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บ รอรอเกม สามสองหนึ่งศูนย์ โอเคไม่มีใครชนะตานี้ครับผมไอแฮมเบอร์เกอร์นั่นโอเค งั้นเดี๋ยว ไปต่อ กันกับของผมแล้วกัน โอเค เฮ้ยเฮ้ยผมผมเป็นคนซ่อนว่ะตานี้ผมเป็นคนซ่อนว่ะครับ นี่มันขยับเองเปล่าวะ แป๊บ มีใครไหม มีใครนะ หุบปาก หุบปากได้สุด เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย เฮ้ยเฮ้ย เพียบ หุบปาก ดูเขาเออ ดูกลัว ว่ะเชี่ย เฮ้ยอืมตัวยอดตัวรอดตัวรอด กูไม่รอดแล้ววะกูไม่รอดแน่ เดี๋ยวแป๊บนะ ไปแล้ว ไม่มีใครอะบุ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็ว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  เรียบร้อยฝ่ายตรงข้ามชนะฮะผม เรียบร้อย เรียบร้อยอ่ะกูเนี่ยเรียบร้อย ตอนนี้เรามาเป็นคนหาบ้างนะ งับผม โอเค ไป Hide Online เกมมันคือเกมที่ชื่อว่า Hide Online นะผม ไม่มีใครเป็นใช่ไหม ไม่มี อืม เดี๋ยว ขอ ขอ คือทุกคนมันจะมีเลือดอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ถ้าเรายิงอะไรที่ไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มันก็จะทำให้เราเลือดลดแล้วก็ตายครับแพ้ก็แพ้ครับผม แค่นั้นแหละไม่อะไรมากครับผม มีห้องอื่นอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปตรวจสอบห้องอื่นๆดูหน่อย อืม มีอะไรไหมนะ เสียงอะไร เปิดก่อน เออเสียง เฮ้ยเสียงมึงเสียงมึงอยู่แถวนี้ อยู่แถวนี้เออ หยุดหยุดหยุด หยุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม หยุดหยุดหยุดอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไออยู่ไหน ตัวบัดดี้เหี่ยวนี่อยู่ไหน ฮะเสียงเพลง แถวแถวนี้ว่ะ เดี๋ยวข้างบนนี้ แล้วมึงอยู่ตรงแล้วมึงอยู่ตรงไหนวะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ฮะ อยู่มึง ปากไม่ออกอยู่ไหน กูปาก ฮะโอ๊ย แม่งไม่ใช้ skill เอาเอา น้าวเกมรถ เริ่มใหม่อะ เริ่มใหม่ เข้าเข้าเกม เขาจะสอนนะถ้าจะเลื่อนไปหาคนอื่นๆเนี่ย อย่างนี้ฮะ มันคือการเลื่อนหน้าจอของ YouTube แล้วผม ตอนนี้เพื่อนผมแอบ มาเอาเอ็งเอ็งเอา <laughs> ออกเกมไปเพื่อ นานี้ผมต้องเป็นคนหาอีกแล้ว เราในห้องนี้ไม่เกี่ยวเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยพ่อเห็นลูกนะพ่อเห็นลูกนะ พ่อเห็นลูกนะเว้ย พ่อเห็นมึงพ่อเห็นมึงลูกพ่อเห็นมึงนะเว้ย พ่อ ลูกลูกลูกมาหาพ่อนะลูกลูกลูก ฮะ หาพ่อแล้วโอ้ย ออกมา เอ็งออกมาลูกพ่อ ลูกลูกเอ็งออกมาลูกลูก ลูก ตายตายลูกตาย เฮ้ย ใช่แบบนี้ โอเคมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยเสียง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  ขวดแป๊บซี่ ขวดแป๊บซี่ขวดอยากหลบอยากหลบ อยากหลบ เอง แม่งเสียง ตาย แม่งหล่นว่ะ มันมันจะเก่งไปไหนวะ เออตายเราชนะตานี้ยาว กดไลค์ให้คนนี้ครับ ตาต่อไป ฮะ
พอเรียก
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเคตอนนี้ผมแอบมาได้ ไม่กี่วินาทีแล้วนะครับผมหนึ่งนาทีละตอนนี้ หนึ่งนาทีละ
อ่าไม่หา
ฮะ
หนูไม่ได้มา
หนูไม่ได้หนูไป ข้างนอกมา เฮ้ยเฮ้ย เกือบ แม่งทุกคนเกือบแม่งเกือบ แม่งเกือบ เฮ้ยเฮ้ยเก้านาทีแล้ววะเก้าวิ เจ็ดวิหกวิ เฮ้ย มันไม่เห็นจริงเหรอฮะ ไม่เห็นเหรอ เนี่ยจูอยู่ตรงนี้เนี่ยตัวอยู่ตรงนี้นะเว้ย จริงนะมันไม่เห็นผมจริงเลย โอเคงั้นรอให้ตรงรอให้ชนะแล้วคนนั้นก็แหกปาก ระวังลิขสิทธิ์เพลงนะ ตอนนี้เหลือแค่สิบวิเก้า เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไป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  ไป ไปไป โอเคก็จบเพียงเท่านี้กันครับถ้าเกิดใครชอบนี่กดไลค์กดแชร์ใครด้วยไปเจอกันใหม่คลิป